แนวทางการโพสต์ประจำวันบนสื่อสังคม วันจันทร์ คำคมสร้างแรงบันดาลใจ วันอังคาร เรื่องราวของแบรนด์ แรงบันดาลใจ ทำไมมาทำธุรกิจนี้ แบรนด์แก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้า วันพุธ โพสต์ขายสินค้า รีวิวลูกค้า วันพฤหัส แนะนำความรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ วันศุกร์ ตอบคำถามที่พบบ่อยๆ วันเสาร์ สรุปหนังสือหรือบทความที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า วันอาทิตย์ สร้างความสนิทสนมกับลูกค้าโดยการไลฟ์สด วันพระ โพสต์เกี่ยวกับธรรมะ